เอเมนขอบคุณพระเจ้าแล้วก็มาร้องบทเพลงที่388เนื้อร้องที่1ด้วยกันนะครับมีทั้งหมดด้วยกัน9ข้อเอเมน
เอเมน เอเมนบทเพลงที่388ครับเอเมน
พระคริสต์เป็น โลหิต เข้าเฝ้า พระเจ้าเพื่อข้า เป็นผู้ทำให้ พระทัยมาใหม่ กษัตริย์ของเราสืบไป เป็นพระผู้ช่วยคนครางศีรษะ ผู้เลี้ยงแพะที่ปรึกษา ที่ชายพระเจ้า อาจารย์บิดา ยอดสหายในข้า เป็นชีวิตปัญญามานา ชอบธรรมวิสุทธิ์การทาง ชื่นชมเราลงความสุขความหวังราศีสวรรค์บนทาง พระคริสต์เป็นสิ่งสารพัดไม่อาจบรรยายเขาครา ทรงเป็นเบื้องต้นทรงเป็นเบื้องปลายทรงเป็นทุกสิ่งทั้งหลาย เมื่อข้าได้รับบุญราชนี ใจข้า ยังได้ยินดี โอ้ร้องชื่นชมทรงเป็นของข้า พระคริสต์ประเสริฐล้ำค่า
เอเมนขอบคุณพระองค์โอ้เมื่อข้าได้รับผู้ประเสริฐนี้ โอ้ใจข้าใหญ่ไม่ยินดี โอ้โหร้องชื่นชมทรงเป็นของข้า พระคริสต์ประเสริฐล้ำค่า
ใช่พระองค์เป็นสิ่งเดียวที่ประเสริฐเลิศในจักรวาลนี้
เอเมน
โอ้วันนี้เราทั้งหลายได้รับตัวของพระองค์แล้ว
เอเมน
โอ้เรามาโห่ร้อง
เอเมน
โอ้มาชื่นชม
เอเมน
โอ้มาเปิดปากของเรามาสรรเสริญพระองค์
เอเมน
โอ้ทรงเป็นของเราทั้งหลาย
เอเมน
โอ้เป็นทรัพย์ล้ำค่าของเรา
เอเมน
ใช่โห่ร้องชื่นชมทรงเป็นของข้า
เอเมน
พระคริสต์ประเสริฐล้ำค่า
เอเมน
ใช่สรรเสริญพระองค์ทรงประเสริฐล้ำค่า
เอเมน
ทรงเป็นรากไม้ชีวิตที่อยู่ภายในเรา
เอเมน
พระองค์เป็นอุทยาน
เอเมน
พระองค์เป็นอาหารของเรา
เอเมน
เลี้ยงหวานชื่นนานา
เอเมน
ใช่โอ้สรรเสริญพระคริสต์ของเรา
เอเมน
ทรงเป็นน้ำพุชีวิต
เอเมน
โอ้หลั่งไหลแม่น้ำชีวิต
เอเมน
โอ้หวังนี้อยู่ภายในเราแล้ว
เอเมน
โอ้หลั่งไหลไม่จาง
เอเมน
โอ้พระเยซู
เอเมน
โอ้ขอบคุณสรรเสริญพระองค์
เอเมน
ทรงเป็นน้ำพุแห่งชีวิต
เอเมน
โอ้ตอบความกระหายทุกอย่างของเรา
เอเมน เอเมนใช่ให้เราใช้ข้อ 9 นะครับมาอ่านอธิษฐานด้วยกันกับคนข้างๆเอเมน
ใช่
ใช่ไหมข้า
เอเมนใช่เมื่อข้า
เอเมนโอ้เมื่อเราได้รับผู้ประเสริฐนี้
เอเมนใช่เมื่อเรา
เอเมน
ได้รับผู้ประเสริฐนี้
เอเมนใจข้าให ใหญ่ไม่ยินดี
เอเมนใจข้าใหญ่ไม่ยินดี
เอเม
โอ้ร้องให้ล้นชื่นชมยินดี
น เอเมนโห่ร้องชื่นชมยินดีทรงเป็นของข้า
เอเมนโห่ร้องชื่นชมทรงเป็นของข้า
เอเมนพระคริสต์ประเสริฐล้ำค่า
เอเมนพระคริสต์ประเสริฐล้ำค่า
เอเม
โอ้ผู้ล้ำค่า
น เอเม
ของข้าเป็นของเราแล้ว
น เอเม
ฮาเลลูยา
น เอเมน เอเมน
ทรงเป็นของเรา
เอเมนขอบคุณพระเจ้าเอเมนแล้วก็ร้องบทเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งข้อ6ถึงข้อ9นะครับ
เอเมน
เอเมนใช่ขอบคุณพระองค์โอ้นี่คือสิ่งเลิศประเสริฐในจักรวาลนี้โอ้ที่เราได้รับมาแล้วโอ้เหตุใดใจของเราจึงไม่ยินดี
Amen. Amen. Amen.
โอ้โหร้องชื่นชมทรงเป็นของเรา โอ้พระคริสต์ผู้นี้ทรงประเสริฐล้ำค่า โอ้ขอบคุณพระองค์สำหรับในวันนี้ โอ้ต่อหน้าจอและขนมปังนี้ โอ้เรามารับสู่ตัวของพระองค์เองโอ้พระองค์ก็เป็นผู้ครอบคลุมสรรพสิ่งโอ้เป็นสิ่งประเสริฐเลิศในจักรวาลนี้ โอ้เรามากินดื่มรับสู่ตัวของพระองค์โอ้มาระลึกถึงตัวของพระองค์ผู้เป็นที่รักยิ่งของเรา โอ้พระเยซูเจ้าเรารักพระองค์
พระเยซูเรารักพระองค์โอ้เราสรรเสริญพระองค์ พระองค์เป็นทรัพย์ล้ำค่าของเราทั้งหลายพระองค์เป็นสิ่งล้ำค่าในจักรวาลของเรา โอ้วันนี้เรามารำลึกถึงพระองค์โอ้ถึงพระกายและพระโลหิตของพระองค์โอ้ถึงตัวของพระองค์เองโอ้ได้มาวายพระชนเพื่อเราทั้งหลายโอ้ใจเราล้วนโห่ร้องชื่นชมยินดี โอ้สรรเสริญและขอบคุณพระองค์
ใช่สรรเสริญและขอบคุณพระองค์โอ้พระเยซู โอ้วันนี้เราทั้งหลายอยู่ที่นี่โอ้มาลึกถึงตัวของพระองค์เองโอ้พระเยซู โอ้ทรงเป็นทุกอย่างของเรา โอ้ขอบคุณโอ้พระเยซูของเรา โอ้เป็นได้ไม้กางเขนโอ้เข้าสู่การเป็นขึ้น เป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิตโอ้วันนี้อยู่ภายในเราแล้ว โอ้ขอบคุณสรรเสริญพระองค์
ฮาเลลูยา
เอเมน
เอเมน ขอบคุณพระเจ้าเราก็ร้องบทเพลงต่อไปเป็นบทเพลงเสริม 611 นะครับในเอกภพมีกายาเดียวเท่านั้น เอเมนเนื้อเพลงพี่น้องก็สามารถดูได้จากคลิปวิดีโอนี้นะครับเอเมน
ข้าแต่พระองค์พระกายพระองค์ร่วมชุมนุมแม้จำนวนมากแต่เราทั้งหลายเป็นหนึ่ง โดยชีวิตเราทั้งหลายรวมเป็นกายา ในชีวิตเราทั้งหลายรวมเป็นหนึ่ง ในเอกภพมีกายาเดียวเท่านั้น เราทั้งหลายได้ สำแดงออกมา ยืนหยัดเป็นหนึ่งอยู่บนถิ่นฐานของจริง เพื่อมวลมนุษย์ ได้ร่วมใจชม ขนมปังนี้สำแดงพระกายของพระองค์ได้ถูกแบ่งออกเพื่อวิสุทธิชนเร ส่วน เราได้ร่วมกินดังนี้ร่วมรับส่วนพระองค์พระเจ้ากายาเราทั้งหลายรวมเป็นหนึ่ง ในเอกภพมีกายาเดียวเท่านั้น เราทั้งหลายได้ สำแดงออกมา ยืนหยัดเป็นหนึ่งอยู่บนถิ่นฐานท้องที่ เพื่อมวลมนุษย์ได้ร่วมเชยชม ขนมปังประดิษฐานอยู่บนแผ่นนี้สำคัญไม่ว่าแต่พวกแตกเราไม่ได้ รวมรับพระพรไม่มีเหตุผลข้ออ้างใด เพียงแต่เรามา กับพระองค์เราเป็นหนึ่ง ในเอกภพมีกายาเดียวเท่านั้น เราทั้งหลายได้ สำแดงออกมา ยืนหยัดเป็นหนึ่งอยู่บนถิ่นฐานท้องที่ เพื่อมวลมนุษย์ได้ร่วมเชยชม เรารวมเป็นหนึ่งผู้ใดมีอาจแบ่งแยกแล้วเพราะเหตุว่าหนึ่งที่เล็งถึงพระคริสต์เจ้า กายหนึ่งเจ้าหนึ่งเราทั้งหลายร่วมกินร่วมดื่มเพราะจากความจริงเราทั้งหลายเป็นพยาน ในเอกภพมีกายาเดียวเท่านั้น เราทั้งหลายได้ สำแดงออกมา ยืนหยัดเป็นหนึ่งอยู่บนถิ่นฐานท้องที่ เพื่อมวลมนุษย์ได้ร่วมเชยชม เราแสนชื่นชมต่างมีส่วนในการเป็นหนึ่งเราต่างเชื่อมั่นพระองค์ทรงชื่นพระทัย ท่ามกลางอิ่มเอมเราทั้งหลายได้ลิ้มรสน้ำผู้บ่าวสาวรวมเป็นหนึ่งแสนชื่นปรีเพลง ในเอกภพมีกายาเดียวเท่านั้น เราทั้งหลายได้ สำแดงออกมา ยืนหยัดเป็นหนึ่งอยู่บนถิ่นฐานท้องที่ เพื่อมวลมนุษย์ได้ร่วมเชยชม
เอเมนใช่ขอบคุณพระองค์
Amen.
เราแสนชื่นชมต่างมีส่วนในการเป็นหนึ่งนี้
Amen.
โอ้เราต่างเชื่อมั่นพระองค์ทรงชื่นพระทัย
Amen.
โอ้ท่ามกลางอิ่มเอมเราทั้งหลายได้ลิ้มรสนะ
Amen.
คู่บ่าวสาวร่วมเป็นหนึ่งแสนชื่น
Amen.
โอ้ขอบพระคุณพระองค์
Amen.
โอ้ที่ในจักรวาลนี้มีพระกายเดียวเท่านั้นโอ้ถึงแม้ว่าเราอยู่ในท้องถิ่นทั้งหลายทั่วแผ่นดินโลก
Amen.
โอ้แต่ที่นี่มีขนมปังก้อนเดียวโอ้มีจอกเดียวโอ้มีพยานหนึ่งเดียว
Amen.
โอ้สรรเสริญสำหรับความเป็นหนึ่งเช่นนี้
ฮาเลลูยาใช่พระเยซูโอ้ใช่ในเอกภพมีเพียงกายาเดียวเท่านั้นโอ้เราสามารถได้สำแดงความเป็นหนึ่งออกมาโอ้แม้เราอยู่ในฐานท้องที่โอ้แต่เป็นพระกายจักรวาลเพียงหนึ่งเดียวโอ้เป็นคริสตจักรจักรวาลเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นโอ้เราได้สำแดงพระองค์ออกมาสรรเสริญและขอบคุณพระองค์
ใช่สำแดงความเป็นหนึ่งเดียวนี้
เอเมน
สรรเสริญพระองค์
เอเมน
เพราะมีกายาเดียวเท่านั้น
เอเมน
เราต้องมาสำแดงพระองค์
เอเมน
เรามายิ่งใหญ่บนฐานเอาท้องที่โอ้พระเยซูเจ้า
เอเมน
สรรเสริญพระองค์
เอเมน
ใช่สรรเสริญพระองค์
เอเมน
เราทั้งหลายแสนชื่นชมยินดี
เอเมน
ได้มีส่วนในการเป็นหนึ่งนี้
เอเมน
ขอพระองค์ทรงชื่นพระทัย
เอเมน
ท่ามกลางเราอิ่มเอมได้ลิ้มรสนั้น
เอเมน
คู่บ่าวสาวร่วมเป็นหนึ่งแสนชื่นปรีเป
เอเมน
เอเมนสรรเสริญและขอบคุณองค์พระผู้เป็นเจ้าบทเพลงต่อไปบทเพลงนมัสการพระบิดาบทเพลงที่12ครับ
โอพระบิดา ข้าเฝ้าดูหาเธอเพียงไกล ท้องฟ้าแผ่นดินรวมสิ่งที่ไร้ขอบข่าย ข้าเห็นรูปร่างสีสันงดงามอัศจรรย์ ทั้งใหญ่ทั้งเล็กชีวาไพศาลกว้างไกล วิญญาณใจข้า สรรเสริญพระองค์เจ้า พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงอัศจรรย์ เสียงเพลงสรรเสริญกึกก้องชั่วนิรันดร์ พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงอัศจรรย์ ยามข้าลิ้มรสความบริสุทธิ์ลึกอัศจรรย์พระเจ้าพระบุตรองค์เดียวมาเป็นผู้ไถ่ ให้ฉันเพื่อข้า ให้ข้ากลายเป็นสิ่งสำคัญ เดินชีวิตพระองค์ครบถ้วนหลากหลาย วิญญาณใจขอสรรเสริญพระองค์เจ้า พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงอัศจรรย์ เสียงเพลงสรรเสริญกึกก้องชั่วนิจนิรันดร์ พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงอัศจรรย์ ท่ามกลางพระสูตรรับสุขการสามัคคีธรรมแห่งศิษยชนเปี่ยมล้นชีวิตเลิศลา ก่อสร้างร่วมกันสมเป็นวิหารไฟวิญญาณความบริบูรณ์พระองค์สำแดงการนาม วิญญาณใจขอ สรรเสริญพระองค์เจ้า พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงอัศจรรย์ เสียงเพลงสรรเสริญกึกก้องชั่วนิจนิรันดร์ พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงอัศจรรย์ วันเวลาครบถ้วนที่ข้าหวังมาถึงข้าจึงมีสุขบุกเยรูซาเล็มใหม่ ฟ้าดินเปลี่ยนไป สิ่งเก่าทั้งหมดล้วนมาลายสิ่งที่ทรงเป็นปรากฏครบถ้วนสิ้นไป วิญญาณใจขอสรรเสริญพระองค์เจ้า พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงอัศจรรย์ เสียงเพลงสรรเสริญกึกก้องชั่วนิจนิรันดร์ พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงอัศจรรย์
เอเมน ใช่ขอบคุณอาบาพระบิดาโอ้ท่ามกลางประชุมรับสู่การสามัคคีธรรม
โอ้บาพระบิดา เอเม
โอ้เห็นสิทธิชนเปี่ยมล้นชีวิตเลิศลา
น ลา ก่อสร้างร่วมกันสมเป็นวิหารฝ่ายวิญญาณ
ก่อสร้างร่วมกันสมเป็นวิหารฝ่ายวิญญา ณ
ความบริบูรณ์พระองค์สำแดงการนา
ความบริบูรณ์พระองค์สำแดงการนา โอ้เราเชื่อว่าพระองค์ได้รับความอิ่มหนำ
เอเมน เอเม
โอ้พระบุตรทั้งหลายของพระองค์กลับมาอยู่ที่นี่
น เอเม
โอ้อยู่ในฐานแห่งความเป็นหนึ่งโอ้ก่อสร้างเข้าด้วยกันเป็นวิหารฝ่ายวิญญาณ
น ใช่ ฮาเลลูยา
โอ้เป็นที่อาศัยของอาบาพระบิดา
โอ้บาพระบิดา
โอ้เช้านี้เรามาสรรเสริญ
เอเมน
โอ้มาร้องเรียกอาบาพระบิดาของเราโอ้อาบาพระบิดาเรารักพระองค์
โอ้บาพระบิดา ใช่
ใช่วิญญาณใจข้าสรรเสริญพระองค์ฉับพลัน
เอเมน
เจ้ายิ่งใหญ่ทรงอัศจรรย์
ทรงอัศจรรย์
เอเม
เสียงเพลงสรรเสริญกึกก้องชั่วนิจนิรันดร์
น เอเม
พระเจ้ายิ่งใหญ่ทรงอัศจรรย์
น เอเม
สรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่
Amen.
ทรงอัศจรรย์
Amen.
เรามาสรรเสริญพระบิดาผู้นี้
Amen.
การงานของเราสำเร็จแล้ว
Amen.
สรรเสริญพระบิดาของเรา
เอเมน ให้เราใช้ข้อ 4 นะครับ เอเมน เอามาอธิษฐานสรรเสริญอาบาพระบิดาของเรา
Amen.
เอเมน
โอ้อาบา
โอ้อาบาพระบิดา
โอ้อาบาพระบิดา
โอ้จบวันเวลาครบถ้วนที่ข้าหวังมาถึง
ใช่ โอ้อาบาพระบิดา
โอ้อาบาพระบิดาโอ้
โอ้ใช่จบวันเวลาครบถ้วนที่เราทั้งหลายหวังมาถึง
ข้าพเจ้ารักพระองค์ โอ้มีส่วนในกรุงเยรูซาเล็มใหม่
โอ้ในวันนั้นที่เราได้มีส่วน
โอ้ฟ้าดินใหม่เปลี่ยนใหม่
โอ
สิ่งเก่าล้วน
้ใช่พระเยซูในกรุงเยรูซาเล็มให้
มาลาย โอ้สิ่งที่พระองค์ทรงเป็น
โอ้หลังจากฟ้าดินเปลี่ยนได้
ปรากฏครบถ้วนสืบไป
โอ้หลังจากสิ่งเก่าทั้งหมดลบออกมาลายหายไป
โอ้อาบาพระบิดาเรารักพระองค์ โอ้ให้เรามีส่วนในกรุงเยรูซาเล็มใหม่โอ้ทุกสิ่งล้วนใหม่
โอ้มีแต่สิ่งใหม่ภายใน โอ้ในสิ่งที่พระองค์ทรงเป็น
สิ่งที่พระองค์ทรงเป็นปรากฏครบถ้วนสืบไป
โอ้ปรากฏครบถ้วนสืบไป
เอเมน
เอเมนใช่
เอเมน เอเมน ขอบคุณพระเจ้า ก็การประชุมหักขนมปังของเราในเช้าวันนี้ก็ยุติแต่เพียงเท่านี้นะครับ